วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมวันที่เราถ่ายเนี่ยแต่ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษเลยโอ้โหพูดทางการจังวันนี้จะมาทำกิจกรรมอะไร
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราเนี่ยจะมาแต่งเค้กกันแต่ว่าเค้กวันนี้ไม่ใช่เค้กธรรมดาพี่ฟิล์ม
กิจกรรมอะไร มันคือเค้กอะไร
เป็นเค้กธีมวันคริสต์มา
โอ้โห
ส
เราทำอะไรนะเอ้ยมานานไปเราทำอะไรนะครับไม่เคยธรรมดาเลยเพราะอะไร
เพราะว่าเรา
ทำมันเลยไม่ธรรมดา
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
นะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาแต่งเค้กนะคะเป็นธีมคริสต์มาสนะคะทุกคนแล้วนี่นะคะพวกเราก็ได้สร้างโครงสร้างของเค้กมาแล้วนะคะเป็นเป็นอะไรให้ทายเป็นเป็นเอล
เป็นต้นคริสต์มาส เป็นหัวเอวบุด
ยอเป็นต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนและซึ่งวันนี้เราก็จะมาตกแต่งกันนะคะทุกคนก็จะมีหลายแบบเลยนี่ก็จะเป็นครีมใช่ไหมจะมีเป็นครีมสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ
เหมือนชาเขียวเลยนะ
เออเหมือนชาเขียวเอ้ยก็สวยนะเนี่ย
เออ สวยสวย
แล้วก็มีเนี่ยค่ะเป็นขนมน้ำตาล แล้วก็มีเกล็ดๆตกแต่งเต็มไปหมด
อันนี้กินได้ใช่ไหมมันเป็นลูกอันนี้นะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นที่มันแบบ คล้ายๆเนี้ยแล้วแบบถามแม่ก่อนนะกินได้หรือเปล่ามันอาจจะเป็นของเล่นนะทุกคนนะไม่ใช่กินไปติดคอ
อันนี้ของเล่นว่าอ๋อของกินนะทุกคนมาทุกคนคะถ้าไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่าว่าแต่เราจะแบบแบ่งกันไหมว่าใครจะเอาอะไรบ้าง
อืม อืม แล้วแต่
แบ่งกันได้ไหมอ่านเริ่มจากนี้ก่อนนะคนพี่จะเอาสีอะไร
อาสีนี่
อ่ะเดี๋ยวกันเอาสีสีเข้มนะคะทุกคน
เออแบ่งกันพอดีเลยนะครับทุกคน
โอเค
พร้อมถ้า
มา
ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับผมงั้นเรา กดไลค์กด subscribe ให้เราก่อนนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเล
เริ่มกันเลยโอ้
ย
ว้าวเย้พร้อมแล้วครับผมนี่ก็ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม
อ่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนพี่จะทำแบบเป็นแนวไหนแบบต้นคริสต์มาส
พิมพ์อยากได้แนวแบบว่าอยากให้มันเป็นจุดๆอ่ะพิมพ์แต่งเค้กแบบจุดๆดีกว่าใช่เป็นจุดๆๆไปแล้วการเราแต่งอะไรไหน
จุดใช่ปะ ก็จะได้แบบว่าอารมณ์แบบต้นคริสต์มาสแบบม้วนๆนะทุกคน
มันจะเป็นแบบเหมือนดอกไม้ป่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็มีจุดบ้างมีม้วนบ้างคล้ายๆดอกกุหลาบ
อ่าโอเคโอเค โอเค
จะทำได้ไหมจะทำไม่ได้ไหม
มาค่ะทุกคนดูว่านะคะว่าเราจะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนก่อนก่อนทำก่อนทำอันนี้ก่อนทำนะเดี๋ยวมาดูหลังทำกันมาเขายังทำอาจจะ
ได้ อ่า before after พร้อม
อาจจะสวยต้องใช้สมาธิทุกคนมาเข้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป เดี๋ยวผมจะทำข้างหลังนะครับเพราะผมมองเห็นนะครับทุกคนครับนี่ผมทำข้างๆแล้วกัน
ขออนุญาตทำข้างหลังนะคะทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไม่ได้นี่หว่าไม่ธรรมดานี่หว่าลูกโควิชนี
นั่นไปบอกเขาทำไม
ก็เป็นไง
ฮะ อันนี้ม้วนๆเกลียวๆฮะยังไม่เสร็จ
โอ้โห ไม่ค่อยเหมือนภาพที่คิดไว้เท่าไหร่จุดผมมันแบบว่ามันใหญ่บ้างเล็กบ้างอะทุกคน
อืม
คืองงว่าจะเอาเล็กๆหรือใหญ่ๆดี
เฮ้ยแต่บีมบีมเร็วนะมีความเร็วอยู่เนี่ย
นี่เห็นไหม มันเร็วแต่มันไม่เท่ากันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะครับว่าถ้าเกิดทำไปเยอะแล้วเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นไงนะ
ไม่อันนี้เขาเพิ่งเริ่มไง
นี่โปรแกรมนี้ทำครั้งแรกเลยครับเนี่ยดูดูดูแล้วแบบเป็นวงกลมที่แบบ
วงกลม
อ่าเพื่อนดูให้เป็นวงกลมนะครับ
นี่ไงประมาณนี้
อืมอ๋ออย่างนี้นะ
สวย
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
อืมตอนนี้พี่ฟิล์มได้ครึ่งทางแล้ว
นี่คือหน้ากากทุเรียน โอ้โห
<laughs>
อันนี้ผมตั้งใจมากครับทุกคนครับ ผมตั้งใจทำให้มันเท่ากันแต่ ไม่มีอะไรเท่ากันเลยสักอันนะครับ
อืม พ่อเห็นตรงฝั่งนู้นเล็กตรงนี้ใหญ่อะ
ใช่ครับ นี่แหละครับ
ได้ไหม
คือความ
เฮ้ยแต่ก็ทำครั้งแรกนะพี่ฟิล์ม หรือเปล่า
ก็ครั้งแรกว่า
ครั้งแรกหรือเปล่าตอนเด็กๆก็มีอะไรอย่างงี้บ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะ
ไม่ ครับ
เออทำได้
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ทำไมครับ
การที่เราฝึกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราจะเก่งขึ้นครับ แต่นี่คือเราไม่ต่อเนื่อง
นี่ดูก่อนดูก่อนรักษาการจิ้มก่อนนี่
ครับ ครับ
นี่ไง
นี่ดิยังเล็กอะ แล้วนะไอ้อะ
หมดแล้วพี่ฟิล์มครีมหมดแล้วครับ
ให้หมดก่อนให้หมดก่อน
อุ้ยดูของโฟกัสนี่ของโฟกัสนี่
นี่
เฮ้ย มาว่ะ
นี้อันนี้ลายแทงหาสมบัตินะครับ
อ่า
เพื่อนๆดูดีๆอันนี้จะเป็นลายแทงนะ ใครรู้ก็จะเจอแผนกับสมบัติ ที่โฟกัสซ่อนไว้
ในโรบอกอะ
โอ้ยแต่ก็มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเดี๋ยวพ่อมาดูอีกทีตอนที่จะเริ่ม เริ่มโรยเม็ดเม็ดสีนะแล้วเรารอพร้อมกันกับพี่พิมพ์
ครับผม
นี่ จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราให้ดูมีสีสันกันดีกว่า
จัดไปครับทุก
อืม
นี่ก็จะใช้เป็นเม็ดสีสีนะคะ
คน ให้เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มมาเนี่ยให้ปึ๊บ มีน้ำตาลเอาอะไรไหมพี่จะเอาอะไรไหม
หืม พี่หมออืมเอานี้กันเลย
อ่ะเป็นน้ำตาลใช่ไหม
เอาน้ำตาลต้นคริสต์มาสนะครับทุกคน
แล้วถ้าเราเทสีเขียวอีกอะ <laughs> ไอ้เยอะไปมันจะเยอะไปนะทุกคน
อืม
โฟกัสอยากแต่งเป็นสีทองทองอะทุกคนนี่ก็จะเป็นเม็ดนี้เม็ดนี้กินได้ไหม เรามาลองชิมเราต้องชิมก่อน
กินได้ นี่นะพิมเอาต้นคริสต์มาสก่อนแล้วพิมก็จะแปะกาวเอาไว้ตรงนี้
ต้นคริสต์มาส เฮ้ยทำไมต้องแปะกาวอ๋อ
อ้าวไว้ข้างนอกเหรอไม่เกี่ยวกับต้นเหรอ
ใช่ว่าให้มันแบบ
ต้นเล็กต้นใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
มีต้นเล็กต้นใหญ่ใช่แล้วอุ้ยน่ารักจังเลย คนดูก็จะคิดแบบนั้นใช่ไหม ใช่ไหม
อือหือ
แปะเข้าไป โอ้ อีกอันหนึ่งใกล้อีกอันหนึ่งไม่ใกล้งงนะอันนี้
แล้วคนเดี๋ยวผมก็จะมาตกแต่งเม็ดสีทองนะคะขออนุญาตหมุนมาตรงอ่ะ
โคตรแซ่บ
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยพอใจกับผลงานของผมแล้วนะครับผมเสร็จแล้วครับทุกคนและนี่ก็คือผลงานของผมครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับทุกคนครับ
โอ้อย่างเท่เลยเป็นไงครับพอพอใจไหม
ฮะ
พอใจไหม ตอนนี้ตอนนี้ใส่
เอาพอใจแล้วกันนะ มาพร้อมแล้ว
อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ใส่เสื้อซานตาคลอสไปเหรอ
นี
ใช่
่
โอ้ย
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
เป็นไง ตอนนี้พี่พิมแอบกิน ขนมอยู่
อร่อยไหม
น้ำตาล
มันเขียว นี่นะทุกคนก็เป็นเค้กของพวกเราทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆชอบของใครนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าระหว่างของใกล้กับของพี่ฟรีนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
ใช่แล้ว
มีชื่อเค้กไหมมีชื่อเค้กไหม
นี่
ผลงานชื่อผลงาน
ต้นคริสต์มาสค่ะต้นคริสต์มาส
ไม่คิดมาเหรอพ่อพี่พิมอะไร
บีม คริสต์มาส
คริสต์มาสนะ
ต้นคริสต์มาสนะครับ
โอเค
อ่าประมาณนี้นะคะทุกคน
บวกกันมานะครับระหว่างต้นคริสต์มาสกับต้นคริสต์มาสนะครับของใครสวยกันนะครับทุกคนครับผม
อ๋อใช่ค่ะทุกคน
ครับผมสำหรับวันคริสต์มาสปีนี้นะครับขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีกับของคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคนครับ
ใช่ค่ะทุกคน
อ๋อใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวค่อยอวยพรอีกทีหนึง
ได้ค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้
กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าบอกใครอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะระหว่างต้นคริสต์มาสกับต้นคริสต์มาสนะคะ
แต่เราสามารถทำให้ต้นคริสต์มาสมีแค่ต้นเดียวได้
เอาวะเอาวะเอาวะ
ไม่เอาของกินของกิน
อ่าไม่น่ามากินด้วยปะ
กินดิ กินเลย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน